ปูตินเดินหน้ารวมพลคนรัสเซียนะคะ เรียกชาวรัสเซียกลับบ้านแล้วค่ะ ก็เป็นคำบอกใบ้นะคะ ว่าเหตุการณ์โลกในปีหน้าแล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วนะคะ โดยปูตินก็กล่าวว่าเขาก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าเหตุการณ์นับจากนี้จะนำพาโลกไปสู่ในทางที่ดีขึ้นละค่ะโซเวียตจะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่หรือไม่นะคะ งานนี้ค่ะก็คงต้องจับตากันดูนะคะ ก็มีข้อมูลจากสื่อทัสกับ อาร์ ที นะคะ ซึ่งเป็นสื่อทางการของรัสเซียค่ะ ก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะคะ เยอะแยะมากมายทีเดียวละค่ะ ไปหาอ่านกันดูได้นะคะ มีความเคลื่อนไหวในช่วงสิ้นปีแบบนี้มากมายทีเดียวละค่ะ ถึงทิศทางในอนาคตของปีหน้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างละค่ะ โดยทางด้านของรัสเซียเองนะคะ ก็มีการเตรียมการต่างๆมากมายหลายด้านเลยนะคะ วันนี้ปูตินก็ออกมา เอ่อเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงความมั่นคงนะคะ เกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานเนี่ยแหละค่ะ มีการเตรียมพร้อมทางด้านของการให้สัญชาตินะคะ ส่วนทางด้านของการทหารเนี่ยก็มีการเตรียมการทั้งทางด้านกองทัพหน้างานอย่างที่ทราบกันดีนะคะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็มีข่าวว่าทางด้านของเมดเวเดฟซึ่งเป็นมือขวาของปูตินเนี่ยนะคะ ก็ได้รับมอบหมายให้เข้าไปกำกับดูแลอุตสาหกรรมทางด้านการทหารของรัสเซียนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆทีเดียวเลยล่ะค่ะ ซึ่งข้อมูลก็บอกนะคะว่ารัสเซียอาจจะผ่านมาทางโดเนสเนี่ยแหละค่ะ ส่วนหน้างานนะคะสหรัฐจะอนุมัติแพทริออตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ตามสไตล์ของไบเดนล่ะค่ะ อนุมัติปีนี้นะคะ ลงพื้นที่จริงปีหน้าละค่ะ ซึ่งถึงเวลานั้นนะคะ รัสเซียก็คงไปได้ไกลแล้วล่ะค่ะ รัสเซียเองก็มีความคล้ายคลึงกับจีนนะคะ ในการที่จะต้องการรวมคนชาติเดียวกันให้เกิดขึ้นนะคะ ยูเครนเองก็อยู่เป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเหตุการณ์ปกติอ่ะ รัสเซียก็คงจะปล่อยให้ยูเครนดูแลตัวเองได้เหมือนกับไต้หวันละค่ะ แต่ในเมื่อมีแขกเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ได้รับเชิญนะคะ ทั้งรัสเซียเองแล้วก็จีนเองก็คงจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะส่วนอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านของปูตินเองก็เดินหน้าที่จะหันไปผูกมิตรนะคะ กระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในกลุ่มของอดีตสหภาพโซเวียตนะคะ ก็อาจจะมีความร่วมไม้ร่วมมือเป็นกลุ่มสมาชิกที่มีอยู่แล้วในเวลานี้ที่เรียกว่า ซี ไอ เอส เนี่ยนะคะ แต่อาจจะมีความเข้มข้นแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ โซเวียตเองนะคะ อาจจะไม่ได้กลับมาในรูปแบบลักษณะของประเทศเหมือนในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา แต่อาจจะกลับมาในรูปแบบของความร่วมไม้ร่วมมือที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ละค่ะโดยปูตินก็ได้กล่าวในการประชุม ซี ไอ เอส เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ ว่าพวกเขาเองก็พร้อมที่จะร่วมมือสร้างความมั่นคง ปกป้องจากภายนอกนะคะ จะมีการค้าขายกันมากขึ้นค่ะ งานก็จัดไปที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ปูตินก็บอกว่าแม้ในภูมิภาคเพื่อนเก่าของเราเนี่ยค่ะ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะร่วมมือแก้ไข แล้วก็ร่วมมือเดินหน้าไปด้วยจิตวิญญาณเดียวกันนะคะ เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ด้วยกันละค่ะ ก็เพราะว่าอย่างน้อยพวกเขานะคะ ก็ใช้ภาษารัสเซียเหมือนกันละค่ะ ความร่วมไม้ร่วมมือนี้นะคะ ก็จะเคารพผลประโยชน์ของทุกประเทศค่ะ ปูตินก็กล่าวอย่างนั้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ การจับมือให้แน่นเนี่ยนะคะ ของอดีตเพื่อนๆโซเวียตเนี่ย ก็จะทำให้ภูมิภาคแห่งนี้นะคะ มีความมั่นคงมีเสถียรภาพละค่ะ เพราะว่าสมาชิก ซี ไอ เอส เนี่ยนะคะ ก็มีความแน่นแฟ้นทั้งในด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภาษารัสเซีย ก็จะเป็นการป้องกันนะคะ จากภายนอกของตะวันตกที่จะสอดแทรกเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งปูตินก็กล่าวนะคะว่ามูลค่าการค้าระหว่างรัสเซียกับ ซี ไอ เอส หรือว่าอดีตเพื่อนเพื่อนในโซเวียตเนี่ยแหละค่ะ สูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะ มูลค่าไม่เบาทีเดียวละค่ะ ก็คงต้องจับตาค่ะ ว่าสถานการณ์โลกในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะกงล้ออาจจะหมุนวนมาที่เดิมนะคะ โซเวียตอาจจะฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ก็มีข้อมูลออกมานะคะ จากเมดเวเดฟเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นอดีตผู้นำของรัสเซียคนนี้นะคะ เขาก็มองว่าอนาคตทางด้านของสหภาพยุโรปนะคะ อาจจำเป็นที่จะต้องแยกย้ายกันไปแทนที่นะคะ สกุลเงินยูโร
ก็อาจจะหมดไปนะคะ แล้วก็ทางด้านของแคลิฟอร์เนียแล้วก็เท็กซัสอาจจะได้แยกวงเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ